สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมขันขันเงินแสนครับวันนี้ก็มากับทุน 1,140 บาทนะเล่นค่าย SA Gaming เลยอ่ะวันนี้ก็มากับสูตรนะครับสูตรนี้เลยสูตรนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาสูตรแป๊บแป๊บแป๊บอันนี้เลย สูตร Ancient อะไรเนี่ย Ancient อะไร Apparition นะ Apparition Ancient Apparition นะอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมไม่ใช่ลูกครึ่งนะแต่ครึ่งลูก เล่นไปเรื่อยนะ มานะครับมากับ200นะครับเดิมพัน200นะเดิมพัน200ที่ player นะครับก็ตามสูตรเลยนะครับผมตามสูตรเลยแดงแดงแดง แดงน้ำเงินนะ ก็ลงที่ player นะครับผมลงที่ player เลยโอเค มาลุ้นกันนะครับว่าสูตร Ancient นะ Ancient นะ ลูกครึ่งจัดนะ Ancient นะครับสูตร Ancient นะว่าจะ work ไหมว่าจะ work ไหมนะครับผมสูตรนี้มาใหม่นะครับผม ในกลุ่มเขาเล่นกันนะครับกลุ่ม @nw88 นะครับผมเขาก็มาแชร์กันนะ นี่ไง โอ้โหดอกแรกก็เข้าเลยนะครับผม
Okay.
เอาเงินมาแล้วโอเค เป็นแดงแดงน้ำเงินนะครับต่อไปแดงแดงน้ำเงินนะมาดูแดงแดงน้ำเงินก็ต้องลง player นะครับผมลง player 200 บาท มาดูกันนะครับกับน้องสาวปากแดงผมบอลซะด้วยย้อย น่ารักจริง เอามา ลองดูดิลองดูดิ5 4โอ้คันอีกแล้วคันทุกคลิปเลยนะครับสาว SA เนี่ย อาบน้ำหรือเปล่าหนา เอามา นอกเรื่องนะนอกเรื่องไปกันใหญ่นะ ปุ๊บ ยังไงต่อ ยังไงต่ออย่านะ โอ้โห6อย่านะ นี่ไงเอา4โอ้โห สบาย สบายเกินกับสูตรนี้นะสูตร Ancient นะ Ancient One หัวโล้นๆนะครับผมอยู่ใน Marvel นะ ไม่ใช่แล้วคนละสูตรนะครับผมอันนั้นอีกสูตรหนึ่งอันนั้น Stop Time นะครับผมใช้ Infinity Stone นะเอ้ยเดี๋ยวพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยเลยนะ มันใช้อะไรนะมันมีเวลาเหรอนะก็ยังพูดอีกBanker นะต่อไป Banker นะครับผมดูที่สูตรเลย แดงน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมหรือว่า Banker Player Player นะ มา200นะครับ200นะ มาดูกันนะมาดูกัน พึบ จ๊ะ ยานะ ยานะ ฮึบ โอ้โหโอ้โหสนิท อย่าบอกนะโอ้สนิทครับผม มืดสนิท ตึ๊บเลยนะครับผมกับ น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมไม่น่าสวนสูตรเลยนะครับไม่น่าสวนเลยนะเอ้ยไม่ใช่สิไม่ได้สวนสูตรสิ เมื่อกี้ตามสูตรนะแต่ไม่เข้านะครับผมสงสัยก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับผมกับสูตรถ้างั้น ผมสวนเองแล้วกันผมสวนเองแล้วกันน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะลงที่ banker ครับผมผมสวนเองผมสวนสูตรเองเลย อันนี้
Okay.
กับเทคนิคที่ผมเพิ่งสอนไปนะครับเทคนิค8ข้อนะหาจังหวะสวนได้สวนเลยนะ ผมคิดว่ามันไม่เป็นเขาไพ่มังกรหรอกครับมาเลย มาเลย รอดูนะอ้าวเดี๋ยวไอชิปหายไปไหนเนี่ยชิปที่วางไว้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหลุดหรือเปล่า ปึ๊บยังไงยังไง ปึ๊บ0 2ยังได้อยู่4โอ้ เห็นนะโม เลยนะโอ้โห ไม่น่าเลยนะครับไม่น่าเลยนะอุตส่าห์บอกเทคนิคไปไม่ยังไงผมก็จะตามคืนให้ได้นะครับกับ300นี่ไงหลุดจริงด้วย เดี๋ยวลองรีเข้าห้องใหม่นะ SA เกมนะ เดี๋ยวหลายคนจะว่าโต๊ะเข้าโกงนะครับเดี๋ยวรอดูนะเงินมันจะยังกองไว้อยู่นะครับผมชิปมันจะยังกองไว้อยู่นะฮะเห็นไหมชิปจะยังกองไว้อยู่ที่ banker นะครับผมที่ผมลงไปนะต่อให้หลุดมันก็ถือว่าเป็นการลงเดิมพันแล้วนะเพราะว่าผมกดตกลงไปแล้วนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ SA ไม่ได้โกงอย่างที่หลายๆคนเขาอาจจะตัดต่อคลิปอย่างนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะเพราะว่าเว็บผมเว็บตรงนะครับผมเว็บตรงนะไม่มีบิดนะครับผมกับเว็บ 123onx นะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็น ลิงก์ข้างบนนะครับแท็บข้างบนนะ มาแล้วครับ เฮ้ย สุดจริงว่ะ สุดจริงว่ะ เฮ้ย600เลยนะครับ600เลยนะกับสูตร Ancient นะครับ กับสูตร Ancient นะกับเว็บ 123onx นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็มาลองสูตรให้ดูแล้วกันนะวันนี้ผมจะยังไม่ถอนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบาย